เรามายิงซอมบี้กัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rawangtang วันนี้เรามากันที่ gamesmith ที่เป็นเหมือนศูนย์รวม gamecenter ต่างๆ ที่มีทั้งบอร์ดเกม ยิงเลเซอร์ อะไรวะ ตู้เกมต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็จะมาทดลองกันว่ามันโอเคไหม ราคามันยังไงบ้าง เข้าไปดูกัน ซึ่งราคามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Full Area สี่ร้อย Indoor สองร้อย แต่ว่าถ้ามาตอนดึกๆ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ก็ capture กันไปได้
ก็จะมีหนู แมงมุม ค้างคาว แมงวัน กบ แมงป่อง แมงเหม็น แมงสาบ
ที่นี่มีบอร์ดเกมแล้วก็เราสามารถไปบอกเขาได้ว่าเรามาจำนวนกี่คนอยากเล่นแบบไหน เขาก็จะมาแนะนำให้แล้วก็มาอธิบายเหมือนอย่างตะกี้ค่ะ
มันคือแมงมุม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องดนตรีนะคะ ซึ่งก็คือมีกลอง มีกีตาร์ มีเบส แล้วก็มีร้องนำให้เล่น ซึ่ง
ตอนนี้กำลังมาเป็นมือกลอง
แล้วก็บัฟร้องนำ
กีตาร์กับมือเบสอยู่ตรงนี้
ก็เรา
ไปเล่นดนตรีกัน
บัฟกำลังคุยกับพี่หมา ที่คอยให้คำแนะนำนะคะ
พี่หมาซ่อมไหม มีหางด้วย นี่แล้วเราก็เล่นกีตาร์ ส่วนนายก็เล่นเบส แต่ว่าวิธีการเล่นก็เหมือนกีตาร์เหมือนกัน
คือมันเหมือนกันนะทุกคนกีตาร์อันนี้กับอันนั้น ส่วนบัฟร้องนำ
ฮ่าฮ่า ร้อยคะแนนครับผม
โอเคทุกคนตรงนี้นะคะ ก็มีเกมหลากหลายมากมาย อย่างเช่นโต๊ะปิงปอง เอ่อตะกี้เราไปเล่นวงดนตรีกันมา
ใช่ มันเป็นแบบว่ามีร้องเพลง มีกีตาร์เบสแล้วก็กลองเนาะ
ใช่ใช่ก็คือ
สนุกมาก
เล่นคล้ายๆ Guitar Hero ที่แบบกดกดสีตามอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบมันมีโหมด สนุกมาก รู้สึกชอบอันนี้ที่สุดละ
ใช่แต่ว่าจะมีแต่เพลงสากล แล้วก็เป็นเพลงแนวแบบ Guitar Hero อะแบบว่าล็อกล็อกหน่อย เออ
ใช่ใช่แล้วก็จะมีพวกแบบขับรถอะไรเงี้ย มีเกมเขาเรียกอะไรว่า vr เหรอใช่ป่ะ vr เออคือแบบเกมเกมเขาเยอะอยู่นะ
เออ
ถ้าแบบจ่ายมาแค่ข้างนอกอะสองร้อยห้าสิบก็ถือว่าคุ้มอยู่
ก็โอเค แนะนำเกมร้องเพลง
ใช่ ใช่ใช่แนะนำเกมร้องเพลงเหมือนกัน แต่ว่าต้องมาอย่างน้อยสี่คนอะครบครบวง แล้วก็จะมี
ใช่
เลเซอร์ยิงปืนเลเซอร์กันด้วยข้างในแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูกันเลย อืมเพราะว่า
แล้วก็ในนี้ก็มีร้านอาหารด้วย
เออใช่มีร้านอาหาร มีน้ำขาย ใช่
ก็คือสิ่งได้ทั้งวัน
ใช่ใช่เห็นคนเล่นพวกแบบเกมบอยอะไรอย่างงี้ก็มีนะ ลองมากันได้
แนะนำ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่โซนเต้น
ใช่ซึ่งเป็นมุมอับๆนิดนึงแบบว่า
ใช่ใช่
ส่วนตัวขึ้นมานิดนึง
มันคือ Just Dance ที่แบบมีใน Nintendo ในเกมโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วป่ะนาย ใช่ไหมเออ ก็แต่ว่าอันนี้เหมือนมันจะจับทั้งตัวเหมือนจะดีกว่า ซึ่งเรากำลังจะไปเป็นเปิดฟลอร์เท้าไฟกัน ใช่ ก็มีเพลงให้เลือกเยอะแยะ ก็น่าจะเป็นเพลงสากลอีกแล้ว
อ๋อเพลงเกาหลีอะไรเงี้ย
เพลงเกาหลีเพลงสากลไม่ไม่น่ามีเพลงไทย
ใช่
ก็ไปดูสเต็ปพวกเราได้เลย
ไปเลยเริ่มเลย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าตรงเกมยิงเลเซอร์
ใช่
ซึ่งพวกเราไม่ได้จ่ายตังค์มาเล่นเกมนี้ เพราะว่ามันต้องเสียตังค์เพิ่ม เราจ่ายมาเฉพาะโซนข้างนอกที่มันเป็นบอร์ดเกม อะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเล่นเลเซอร์แบบเล่นกับเพื่อนที่รู้จักเยอะๆน่าจะแบบดีกว่า
ใช่ซึ่ง
สนุกกว่า
ซึ่งเรามากันแค่คนน้อยแล้วเราต้องไปแจมกับคนอื่น แล้วก็ต่อคิว เพราะว่าคิวเยอะมาก
อืม
ก็ด่านมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน คือเขาเรียกว่าไงด่านมันก็พอถูไถไม่ได้แบบ
เออ
หรูเท่าที่อื่น
อ่าฮะ
อืมแต่แบบราคามันเป็นบุฟเฟ่ต์ไงเล่นได้ไม่จำกัด
อืมก็ถ้าชอบก็คุ้ม
ใช่ใช่แล้วก็ไปแจมกับคนอื่นเอาก็ถือว่าโอเค แต่ว่าพวกเราเคยเล่นที่อื่นมาแล้วไงก็เลยแบบเฉยๆ
อืม ใช่
อืมใครสนใจก็มาเล่นกันได้
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยประมาณประมาณสี่ห้าร้อยนะทุกคนก็คือถ้าเข้ามาซื้อแบบโปรรวมเหมาเลยหมดเลยก็ได้ เรามายิงซอมบี้กัน คือเราเล่นจบกันไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่เหนื่อยมากก็คืออาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะคือเราตะลุยเล่นกันแบบ เล่นเล่นแทบทุกอย่างเลยอ่ะ
เยอะ อืม
อืมแต่ว่าต้องยอมรับว่าคนเยอะมากจริงๆตอนเวลาตอนกลางคืน
ใช
ระวังโควิดด้วยล้างมือบ่อยๆ
่
ใช่อยากให้ทุกคนพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วย
แต่ว่าที่ร้านเขาก็มีให้นะ
ใช่ใช่
ก็ล้างมือบ่อยๆ
ใช่
ก็สนุกมาก ถ้าใครสนใจอยากมาลองเล่นตามก็ได้นะคะ
ใช่ที่ gamesmith ค่ะอยู่แถวราชพฤกษ์
ใช่แล้ว
ก็วันนี้ไปแล้วฝาก่
ใช
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
หรือว่าคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย